เอาไว้ในที่หลับที่รอน้องรอน้องกลับมากินอาหารที่คอกครับ อ๋ออยู่จีนใช่ครับ สมคิดครับสวัสดีครับคุณ พิมมาดาพิมมาดา สวัสดีครับคุณแพริสหรือเปล่า คิตตี้ผู้น่ารักขอบคุณครับขอบคุณคุณมดตัวสีดำสำหรับการติดตามสมคิดด้วยนะครับน้องมีชื่อจีนไหมครับมีครับ มีชื่อว่าแจ็คสันหวังอีป้อครับแล้วก็ สมคิดหวังอีเอื้อย เพราะว่า กำลังจับคู่สมคิดให้กับ อีเอื้อยอยู่ครับ ขอบคุณคุณนิตยาสำหรับการติดตามด้วยนะครับสวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนดูคิดทำอะไรดีลูก เอายาวโถยาวโถยาวโถยาวดิยาวดิยาวดิยาวยาวโถยาวยาวยิ้มหวานด้วยยาวโถยาวโถยิ้มหวานด้วยยาวโถยาวโถยาวโถโอเคสวัสดีคุณฟาฟาขอบคุณสำหรับของขวัญดอกกุหลาบนะครับ อ๋อ คุณฟาฟาส่ง คลิปวิดีโอเกี่ยวกับสมคิดที่โตตอนน้องโตเต็มวัย <coughs> ผม พอจะทราบแล้วว่าทำไมน้องฝนงาไม่ให้งายาวออกมาน่าจะเป็นเพราะ ถ้าน้องปล่อยงายาวออกมาตอนเด็กเลยเนี่ยงาตรงข้างหน้ามันจะเล็ก น้องน่าจะปล่อยให้มันประมาณนี้ ให้มันมีความ ความใหญ่ตั้งแต่เริ่มเลยอะครับงาน้องตอนยาวมันจะได้ ดูใหญ่ดูยาวดูสมฐานะลูกเจ้าสัวประมาณนี้ครับขอบคุณคุณสิริสำหรับของขวัญดอกกุหลาบด้วยนะครับ น้องควงงวงได้ไหมสมคิดเนี่ยครับควงได้ประมาณนี้ แต่แต่จะไม่ควงแบบเหมือนแต่ถ้าเป็นลิลลี่ลิลลี่ควงงวงสวยสวยมากเลยครับ เอื้อยมี ใจสมคิดเปล่า ดูเหมือนว่าเอื้อยเขา เขายังเล่นตัวอยู่ครับ สมคิดต้องพยายาม สวัสดีสองร้อยสิบเก้าคนดูด้วยนะครับ ตอนนี้ คิตตี้ส่งจูบใหญ่เลย มา สองร้อยสามสิบห้าคนดูจุ๊บคนดูทางบ้านหน่อยคิดจุ๊บเร็วลูกจุ๊บ เออนะจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บลูกจุ๊บ จุ๊บดิ จุ๊บ จุ๊บ โอเค ไปกินอะไรดี กินกล้วยกับ กินกล้วยกับแครอทดีกว่าคิด มา สมคิดกินแซ่บมาแล้วครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ สมคิด อือเคี้ยวเคี้ยวเก็บปากไหม ช้างมีมารยาท สวัสดีครับคุณเหมียวน้อย ก่อนต้นก็สมคิดสวัสดีทุกคนเลยครับสมคิดปากดำใช่ครับเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อกี้เลยผมอาบน้ำมาให้ เสียงดังฟังชัดใช่ครับ ก็ถ้าเป็นไลฟ์สดใหม่ๆ ไม่มีการอาบน้ำแต่ใดๆสมคิดดูเก่ากว่านี้มากเลยครับ ถ้าท่านใดที่ รับชมไลฟ์สดสมคิดตั้งแต่แรกจะเห็นเลยว่าสมคิดดูเก่ามาก ตอนนี้ขวัญต้นจะพยายามทำอะไรที่มัน ขัดใจสมคิดฝืนใจสมคิดก็คือการอาบน้ำนั่นเองไปกินขนมปังลูก อาปากให้ทุกคนดูฟันหน่อยฟันยังเหลืองเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ สวัสดีสามร้อยสี่สิบหกคนดูนะครับ สาม เข้ามารับชมสามารถพูดคุยทักทายสมคิดและควานต้นได้ได้นะครับ ใช่ครับคุณ พลอยอิน หนังน้องจะ หนา และดูเหมือนหยาบหยาบกร้านกว่าช้างเอเชียครับ วันนี้อาบน้ำยังคิดอาบเรียบร้อยแล้วครับ อาบมาเมื่อกี้เลยคิดหูกลางหล่อมากขอบคุณครับนี่โชว์ในไปหนึ่งที เมื่อวาน ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้เขาจะ นอนนอนลงอ้อนหรือเปล่านะครับผมชอบท่านั่งเขาเมื่อวานเลยเหมือนเหมือนเรากราบท่าเบญจาคบดิษฐ์อะครับ เอาสมคิดให้เพื่อนดูทำไมสมคิดดูแก่จังสมคิดไม่แก่นะครับสมคิดเพิ่งเก้าขวบเองครับ สมคิดแค่แพ้แสงแดดและคอลลาเจน อือหือ สมคิดกินแซ่บ ฝนตกเพราะสมคิดอาบน้ำใช่ครับคุณฟ้า ก็เมื่อเช้าแหละปกติเมื่อเช้าฝนก็ไม่ตกนะ พอจับสมคิดอาบน้ำจะมาขึ้นไลฟ์สดทีไรฝนตก ตั้งแต่เมื่อวานละ หรือว่าที่บ้านใคร จะจัดงาน ต่างๆแต่กลัวว่าฝนจะตกเออฝนจะตกซะละฝนจะตกสามารถ ติดต่อสมคิดไปอาบน้ำได้นะครับ เออถ้าสมคิดอาบน้ำฝนตกนี่หว่า แซบเลยใช่ครับคิดอาบน้ำเรียกฝนอ่ะ อ่ะ จับเอามาจับเอามาใช้งวงหน่อยเร็ว ใช้ประโยชน์ของงวงหน่อยเร็ว เอา ใช้ประโยชน์ของงวงหน่อยลูก ทาครีมกันแดดให้สมคิด ครีมกันแดดต้องใช้ กี่ลิตรอะครับ น่าจะสามสี่ถังถังละห้าร้อยลิตร สมคิดครับสวัสดีครับคุณเมย์แม่เจ้าเหมียวสวัสดีครับ หรือจะเอาสมคิดแห่หอฝน รุ่นนี้ไม่ต้องแห่ครับรุ่นนี้จับอาบน้ำฝนตกเลย ทุบ อยู่ที่ไหนน้องอยู่ที่ประเทศจีนครับคุณตูนคลองห้าสวัสดีครับคุณตูนคลองห้า ขวานต้นได้กลับบ้านบ้างไหมกลับครับเพิ่งกลับกลับเมื่อเดือนที่แล้วครับ ขอบคุณคุณ พัชราสำหรับการติดตามด้วยนะครับน่ารักขอบคุณมากครับคุณบูสวัสดีครับคุณหนูน้ำ สวัสดีสามร้อยเก้าสิบเอ็ดคนดูสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม เอาจุ๊บ อ๋อที่นี่ไม่มีไม่เลี้ยงเลี้ยงน้องๆจะไม่ใส่โซ่ไม่มีการผูกมัดรัดตึงครับจะปล่อยให้น้องเป็นอิสระ เพราะว่าสมคิด and the gang คือลูกชายเจ้าสัว ดูอาณาจักรของพ่อสมคิดสิครับ ใหญ่โตมโหฬาร สวัสดีครับคุณรัฐาสวัสดีครับ มีคนถามว่าสมคิดสูงเท่าไหร่ ไอ้เครื่องยืนข้างสมคิดให้นะ นี่ครับตาเครื่องสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้า นี่ครับ สมคิดและตาเครื่อง เห็นไหมครับสมคิดน่ารัก เป็นมิตรกับทุกคน คิดว่าตาเครื่องมีของกินซะละ ขอบคุณคุณหนูน้ำสำหรับของขวัญดอกกุหลาบด้วยนะครับ สวัสดีสามร้อยสี่สิบห้าคนดูนะครับอ้าวควานสงสัยควานเอไปกินข้าวยังไม่กลับมา ถ้าควานเอมายืนเปรียบเทียบน้องอ่ะจะดูง่ายหน่อยเพราะว่าควานเอสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร ขี่ได้ไหมขี่ได้ครับผม แต่ควานต้นไม่สามารถขี่ แล้วก็ไลฟ์สดให้ทุกคนดูได้หรือว่าขี่แล้วก็ลงเป็นทางในแบบของวิดีโอได้ครับมันเป็นกฎของบริษัทประธานอภัยจริงๆนะครับ ใช่ครับสมคิดฟังออกทั้งไทยจีนอังกฤษ และภาษาอีสานครับผม ถ้าตรงนี้รั้วมีไฟครับเพราะว่าเป็นประตูด่านแรกที่ ให้น้องๆเดินลงไปที่ลานข้างล่างแล้วก็ข้างล่างจะมีประตูอีกประตูหนึ่งครับ ถ้าตรงนี้จำเป็นต้องมีไฟไม่อย่างนั้นน้องๆจะเดินเพ่นพ่านกันทั่วเลยครับ หรือเผลอๆจะเดินออกไป ถนนนอกนู่นก็จะเป็นอันตรายกับ นักท่องเที่ยวที่มา สวนสัตว์ครับ ถ้าเทียบกับช้างไทยใครดุกัน ผมว่าน่าจะพอๆกันเลยครับถ้าน้องอยู่ในป่าเหมือนกันนะ เพราะว่าด้วยสัตว์แล้วก็จะมีความหวงอาณาเขต ถ้าอะไรที่เขาไม่รู้จักเขาก็ต้อง แสดงความดุร้ายออกมาเพื่อ ป้องกันตัวเองอะครับ เขาเลี้ยงไว้ทำอะไร สมคิดอยู่สวนสัตว์ครับเลี้ยงไว้ให้นักท่องเที่ยวชมครับผม ขอบคุณคุณตอเต้ยสำหรับการติดตามด้วยนะครับ